คุณกำลังมีปัญหากับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตบทเรียนออนไลน์ การสอนออนไลน์ และการ Live Streaming อยู่ใช่ไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ
อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ในการผลิตบทเรียน การสอนออนไลน์ และการ Live Streaming มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาแนะนำครับ
อย่างแรกเลยก็คือไมโครโฟนนะครับและหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักไมโครโฟนแยกกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไร แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับไมโครโฟนแยกเนี่ยคืออุปกรณ์เสริมชนิดหนึ่งที่นำมาเชื่อมต่อกับเครื่องของคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการรับเสียงหรือบันทึกเสียงนั่นเองครับแต่ถ้าถามว่าทำไมเราต้องใช้ไมโครโฟนแยกในเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมีไมโครโฟนที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วคำตอบง่ายมากครับเพราะว่าตัวไมโครโฟนแยกเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ยนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายด้วย แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างถูกด้วยนะครับส่วนการเลือกซื้อไมโครโฟนแยกนะครับจะดูจากพอร์ตการเชื่อมต่อ พอร์ตการเชื่อมต่อของไมโครโฟนแยกเนี่ยจะมีหลักๆ 2 รูปแบบก็คือแบบแจ็ค 3.5 นะครับแล้วก็รูปแบบ USB ครับผมแต่รูปแบบที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือในรูปแบบของ USB เพราะว่าเป็นรูปแบบที่เชื่อมต่อง่ายนะครับเพียงแค่เราเนี่ยเสียบ USB ของไมโครโฟนแยกเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับก็จะสามารถใช้งานได้เลยเพียงแค่เข้าไปตั้งค่าในโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่นะครับให้เป็นไมโครโฟนตัวนี้เราก็จะสามารถใช้งานตัวไมโครโฟนแยกนี้ได้เลยครับผม อย่างที่2นะครับก็คือกล้อง webcam นั่นเองสำหรับโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่นะครับก็จะมีกล้อง webcam เนี่ยติดตั้งมาให้กับตัวเครื่องอยู่แล้ว แต่สำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ PC นะครับก็จะไม่ได้มีกล้อง webcam เนี่ยติดตั้งมาให้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องซื้อตัวกล้อง webcam เนี้ยเข้ามาเพิ่มเอง ซึ่งการเลือกซื้อกล้อง webcam เนี่ยอย่างแรกนะครับดูในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าคุณภาพที่เราแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 720p นะครับหรือคุณภาพแบบ HD นั่นเอง แล้วก็ 1080p หรือคุณภาพแบบ Full HD นะครับอันนี้คือ 2 รูปแบบความคมชัดนะครับที่เราแนะนำไว้ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะไล่ระดับไปตามความคมชัดนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน ก็สามารถเลือกตามที่ทุกคนสนใจได้ แต่เรามีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวกล้อง webcam ในบางรุ่นเนี่ยก็จะมีไมโครโฟนติดตั้งมาให้ด้วย มันก็จะลดกำลังทรัพย์ของเราเนี่ยในการเลือกซื้อไมโครโฟนแยกไปอีกด้วยนะครับผมทำให้ซื้อกล้อง webcam ตัวเดียวเนี่ยแล้วจบครบทุกเรื่องเลยครับ
ต่อมาอย่างที่3นะครับผมอย่างที่3ก็คือ Green Screen นั่นเอง Green Screen จะเป็นฉากสีเขียวหรือว่าสีฟ้า Green Screen จะเป็นฉากที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนพื้นหลังด้วยโปรแกรมอีกทีหนึ่งเช่นโปรแกรม OBS ส่วนการหาซื้อ Green Screen นั้นถ้าเกิดเป็นของที่มีคุณภาพสูงเนี่ยราคาก็จะสูงตามไปด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้ผ้าที่ขายเป็นเม็ดๆอยู่ตามท้องตลาดก็สามารถใช้ได้เช่นกันแถมราคาก็จะยังถูกกว่าอีกด้วยนั่นเองครับอย่างที่4ก็คือ Internet นั่นเองในยุคนี้ Internet ก็จะมีความเร็วที่สูงแล้วสามารถใช้สอนออนไลน์อัปโหลดงานวิดีโอได้อย่างรวดเร็วทันใจแต่ถ้าหากว่าระหว่างการสอนมีอาการภาพแตกเสียงกระตุกหรือว่าอัปโหลดงานช้าเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราใช้อะไรในการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเป็น Wi-Fi เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทางที่ดีเราจะแนะนำใช้สายแลนในการเชื่อมต่อแทนนั่นเองซึ่งสายแลนอาจจะมีความเสถียรที่มากกว่า Wi-Fi นั่นเองครับอย่างที่5ก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คือหูฟังถ้าถามว่าหูฟังสำคัญยังไงหูฟังเนี่ยจะช่วยลดเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงไมค์หอนนั่นเองอย่างเช่นเวลาที่เรากำลังสอนออนไลน์เนี่ยแล้วมีเด็กนักเรียนเปิดไมค์หรือว่าเราได้เปิดสื่อให้นักเรียนดูเสียงเหล่านี้อาจจะย้อนกลับเข้าไปในไมค์และทำให้เกิดเสียงสะท้อนหรือว่าไมค์หอนได้นั่นเองครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าอุปกรณ์ก็คือเทคนิควิธีการหรือว่าคอนเทนต์ในการนำเสนอนั่นเองครับ
ใช่ครับ และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเรา Power Crew ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ